การกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดพังงา ด้วยสถานการณ์ปัญหาค่าครองชีพของครัวเรือนในปัจจุบันมีแนวโน้มที่สูงเพิ่มสูงขึ้น สืบเนื่องจากการปรับราคาสินค้าอุปยั่งยืน โดยการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือน น้อมนำหลักปรัชญา
นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เพื่อนข้าราชการ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่ชวนทางพนักงานจังหวัดท่านมวลนะครับคราวนู้นใครจำได้ก็มาช่วยกันทำนะครับ จนผักเหลือเฟือนะครับ สิ่งที่ทำนี้ก็สอดรับกับพระบรม ไปดูหน่อยนะ เออถ้าไม่ปลายเดือนนี้ผมว่า
ขออนุญาตเอาไมค์หลบนิดนึงครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญร่วมปลูกผักที่โรงเรือนแล้วก็
ไม่ยากนี่มาช่วยกันมา ตรงเรือนนี้ก่อน
แปลงต่างๆนะครับ ก็มีนะฮะ ร่วมกันปลูกได้เลยนะครับผม
ผู้ใหญ่นี่กี่วันได้กินอันนี้
สิบกว่าวันเลยครับนี่นี่พอที่กว่าวัน
สิบ
ทางส่วน
สิบห้าวันใช่ไหม
ล้อยางทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นการปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับผม
สิบห้าวัน
รวมจาก
ร่วมกันปลูกได้เลยนะครับ
หอย
อ่า
แกงจืดก็ร้อยผัดน้ำมันหอยก็ดีจบประโยค
อ่าแกงจืดก็ก็ลอยผัดน้ำมันหอยก็ดี
จบวัก
เออแจกฟรีนี่ยิ่งได้บุญ
ครับ
อ่า อืม
นี่เมื่อกี้เปิดเปิดกล้อง
กินดิบก็ได้ ตำ
มะละกอขึ้นราคา
ส้มตำ บักฮุง นี่เขาเรียกบักอะไรเนี่ย บักผัก บักผัก
เรียบร้อยนะครับตากล้องชุดชุดต่อไปจะมีอีกไหมครับ
อ่าเอาพอแล้ว ก็เป็นไปตาม พระบรมราโชบายนะครับแล้วก็นโยบายรัฐบาล ที่อยากให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ช่วยตัวเองโดยนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ดูแล ดำรงชีพของคนในครัวเรือนกับในหมู่บ้านในชุมชนหรือข้างเคียงเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารณรงค์ในเรื่องของ ว่า พังงาเรามีรักปลูกผักไว้กินแล้วก็แบ่งปันนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าพังงาเราเป็นพื้นที่ ที่มีความเหมาะสมทางด้านการเกษตร นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะ นำเอาที่ดินข้างบ้านนะครับริมบ้าน นะครับที่พื้นที่ว่างมาปลูกผัก หลากหลายตามที่ท่านอยากจะชอบ นะครับปลูกกัน ไว้กินในครัวเรือนก่อนเหลือก็แบ่งปัน เหลือมากก็ค่อยไปขาย นะครับอันนี้ก็จะทำให้ช่วยเรื่องของปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ นะครับที่วันนี้เรามีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับหลายคน หลายบ้านตกงาน รายได้น้อยลง หรือไม่มีรายได้อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะดูแลเรื่องปัญหาปากท้องเราก่อน นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารครับ